สวัสดีครับ ผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องครับมาติดตามชีวิต ของสาวโรงงานเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นไปทำงาน อยู่ทางพุ่นละครับทางกรุงเทพพุ่นละ แล้วพอดีครับช่วงโควิดรอบแรกพี่น้อง โรงงานได้ เลิกครับ ได้เลิก จ้างแล้วครับได้ออกมาอยู่บ้านครับตอนนี้ก็มา ทำการค้าขายหรือว่า ทำ อาชีพ อิสระแล้วครับคือว่าต่ำสมสมต่ำแล้วพี่น้องคือขายลูกชิ้นครับ อยู่ที่บ้านเจ้าของแล้วครับ อ่ะผมสิพาพี่น้องครับมาติดตามชีวิตของสาวโรงงานผู้นี้ครับขอเชิญเลยครับ พี่น้องผมสิพาเบิงนะครับร้านครับ ร้านขายส้มตำของน้องเขาเนาะครับเนาะ นี่ขายลูกชิ้นขายส้มตำครับ นี่น้องเขาออกจากงานมาตั้งแต่โควิดรอบแรกครับเลยมาอยู่บ้านพี่น้อง เลยมาติดตามชีวิตพอดีผมซุปเปอร์ตี๋ก็เลยเดินทางมาพอดีครับ ก็เลยมาติดตามชีวิตของน้องเขาครับ เอาสวัสดี เอฟ ซี เพื่อนแน่น้อง
สวัสดีจ้า
อ่านี่ น้องซื้อไว้อย่างไรน้องเอาอ่ารายงานตัวให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ของเขาได้รับทราบได้
หนูซื้อเม่จ้า
เออน้องเม่แล้วครับเนาะ
เออ
เป็นสาวโรงงานพี่น้องสาวโรงงานพอดีครับทางบริษัทเลิกกิจการพี่น้อง ก็เลยว่ามีงานเฮ็ดก็เลยกลับมาใส่อาชีพขายส้มตำ ขายพวกลูกชิ้นทอดแล้วครับอยู่บ้านเนาะครับเนาะ เอา มาได้จักปีแล้วน้องมาจากโรงงานครับ
บ่กี่ปีหรอกจ้า
อ๋อก็สิได้มาไปบ้านก็โควิดรอบแรกเนาะ
จ้า
เออเป็นโควิดรอบแรกครับ เป็นยังไงไล่ได้ เฮ็ดงานโรงงานครับมาขายส้มตำ
ขายส้มตำในมื้อละพันนี่ละจ้า
โอ้ถือว่าก็พ่อเลี้ยงชีพเจ้าของได้เนาะในช่วงนี้เนาะ ครับ ถือว่าไล่ได้ก็ พ่อพ่อได้ครับพ่อเลี้ยงครอบครัวพ่อประทังชีวิตเจ้าของครับ
พอได้อยู่
นี่ครับบรรยากาศร้านก็ที่มีไก่ย่างพี่น้องเนี่ย ไก่ย่างครับ ถือว่าไล่ได้ก็ ตกมือละพันอยู่พี่น้องจากสาวโรงงานครับ นี่ครับไก่ย่างครับ จากสาวโรงงาน มาทำอาชีพใหม่ครับ เพราะว่างาน ก็ว่าได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเลย พลิกผันชีวิตตอนนี้มาขายส้มตำ ขายพวกลูกชิ้นทอดไก่ย่างครับ นี่แหละพี่น้องนี่มีตำอย่างเนี้ยครับ ตำปลานี่ครับราคาตามนี้ครับราคาแบบบ้านๆเนาะครับ บ่ ถูกบ่แพงกับพอดีพี่น้องนี่ ราคาต่ำ ต่ำนี่แหละครับตามนี่แหละครับนี่ นี่ต่ำอย่างแน่นี่
ที่รถเมืองปากกัดสิ
นะ
เนี่ยปากกัดก่อน
ครับ เพื่อนปลากัดกะมี่ครับพี่น้อง ปลากัดกะมี่ครับ เลี้ยงปลากัดไว้ขายน้ำปลาสวยงามครับนี่เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งครับ นี่มีขายด้วยพี่น้องนี่ ปลากัดครับปลาสวยงามเลยพี่น้อง สนใจครับ ปลากัดนี่ก็ขายด้วยหน่อยขายกันครับ
สนใจกับเขามาเมือง
สนใจก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ ร้านน้องนี่อยู่ บ้านหนองสาดตำบลกู้ท่องอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ ออกจากงานมาก็ช่วงโควิด รอบแรกแล้วพี่น้อง พอดีทางโรงงานเพิ่น หยุดกิจการไปครับ แต่ว่ามีงานไป เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะพลิกผันชีวิต สู่ครับ
เอาอย่างโอ้
มา ขายส้มตำขายลูกชิ้นทอดไล่ได้กับตกมือละพันครับ
อ่าตำซั่ว
สาวสวยครับน้องเม่ครับ ส้มตำครับ เนี่ยลูกค้าครับกำลังมาครับพอดีครับนี่ ลูกค้า นี่น้อยกับมาอุดหนุนกันครับ พี่น้องอยู่ใกล้ๆกับมาอุดหนุนนะพี่น้องเด้อในเขตครับอำเภอเชียงยืน หรือว่าเขตแถวตำบลกู้ท่องครับ ถ้าได้ผ่านมาแถวนี้ครับบ้านหนองสาดตำบลกู้ท่องอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ กามาอุดหนุนน้องเขาเนี่ยครับเนี่ย ร้านก็อยู่สายรอบบ้านเนี่ยครับ สายอ้อมบ้านรอบบ้านของบ้านหนองสาดนี่แหละครับ นี่ลูกชิ้นก็น่ากินครับ ราคาพี่น้องเนี่ยตามนี้แหละครับนี่ ตามนี้แหละครับ ถือว่าไล่ได้กับพ่ออยู่ได้พี่น้อง นี่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ มาอุดหนุนเรื่อยๆอยู่ โอ้กินไหม กินเป็นตาแซ่บครับ เดี๋ยวผมก็มาอุดหนุนประจำอยู่เด้อพี่น้อง ผมผ่านๆมาก็มาแวะอุดหนุนน้องอยู่ครับ จากสาวโรงงานครับ มาขายส้มตำ พี่น้องมีมีตำถั่วตำปลา ตำมุนอุ้ยปุ้ยครับมีทุกอย่างครับ ปลากัดกับมี่ครับพี่น้องมักปลาสวยงามที่เอาไปเลี้ยงครับ มาชมมาเบิ่งได้ครับมักตัวใดเอาไปครับเนี่ยไปเลี้ยงสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า สู้ชีวิตครับสู้ชีวิตครับ จากตกงานนะพี่น้องถือว่าพลิกผันชีวิต พี่น้องผู้ ที่บ่มีงานทำกับเบิ่งตัวอย่างน้องเด้อพี่น้องเด้อ ที่ตกงานครับนี่คือเฮากับดิ้นรนสู้ไปครับ ยุค ช่วงนี้ก็โอ้ลำบากเนาะพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเฮาครับ
จังหวัดอะไร
การค้าขาย กับไปมาลำบากพี่น้อง เนาะ นี่แหละ มึงชีวิตของน้องเขาครับ ยังดิ้นรนสู่ครับจากสาวโรงงานมาพลิกผันมาตำบักฮุงตำส้มตำลูกชิ้นทอดนะครับนะได้ได้ก็ถือว่าพออยู่ได้ครับตกมือละพันครับ อ๋อคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาติดตามชีวิตน้องตอนต่อไปครับ พี่น้องถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดครับให้ทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปครับ ขอสวัสดีครับ